สวัสดีครับ รายการเสน่ห์เมืองเสน่ห์กระบี่นะเป็นวันที่ 2 ของ Krabi Naga Fest นะครับ ก็วันนี้ผู้คนคึกคักมากมาย แล้วก็แบบมีอาหารการกินเยอะแยะครับมาพบกับนักท่องเที่ยวเลยครับ ว่าเขารู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากเลยที่กระบี่เราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ รู้สึกว่าวันนี้นี่คนเยอะมากเลยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวดีๆ มีร้านโรงแรมดีๆ มีอะไรเยอะแยะมากมายเลย พบกันได้ที่กระบี่ Festival ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะของบรรยากาศงานนาคาเฟส 2017 ค่ะ แล้วก็บรรยากาศบนเวทีตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นพี่จิ๊บรอดอค่ะอยู่กับเรานะคะค่ำคืนนี้ดูเหมือนว่าประชาชนนะคะ ผู้ที่สนใจเนี่ยมากันเหนียวแน่นมากนะคะ ก็ต้องบอกว่านะคะเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนค่ะที่นาคาเฟส 2017 นะคะ สนุกสนานไม่เบาทีเดียวนะคะ ซึ่งตั้งแต่ตอนหัวค่ำแล้วค่ะ ก็จะมีศิลปินนะคะ เข้ามาให้ความสนุกสนานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพี่จิ๊บ รอยัลสไปร์นะคะ ตอนนี้พี่จิ๊บรอดอค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะได้เจอกับคุณเบนชลาทิศนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะพี่ปุ๊อัญชลีนะคะ แล้วก็รวมถึงน้องโรสสิรินทิพย์ได้พบกับผู้ที่อยู่หน้าเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็คิดว่าขอปล่อยให้ทุกคนนะคะ ได้มีความสุขกันไป ชวบ ชวบชวบว้าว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 
น้องโรสรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานกระบี่นาคาเฟสในครั้งนี้ค่ะ
ดีใจมากนะ เพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็คนกระบี่น่ารักมากมาก ๆ เลยคือขึ้นไปร้องเพลงนี่เหมือนไม่ได้มาทำงานนะ เหมือนมาแบบร้องเพลงให้พี่น้องฟังอะไรเงี้ย สนุกมากค่ะ
ได้เห็นชาวจังหวัดกระบี่แล้วเป็นยังไงบ้างคะน่ารักมากไหมคะ
น่ารักมาก น่ารักแบบว่าอยากร้องมากกว่านี้เลยอ่ะอยากอยู่คุยด้วยมากกว่านี้เลยอ่ะเสียดายเวลาน้อยนะฮะขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจในวันนี้ด้วยนะคะ
วสุแสงสิงแก้วนะครับ วันนี้ดีใจมากตื่นเต้นมาก เป็นเกียรติมากสนุกสนานมากๆ แล้วก็มันมากๆนะครับ ที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ หาดคลองม่วงนาคาเฟส ร่วมกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักทุกๆ คนเลยนะครับ ทุกคนมากันอย่างเต็มที่ด้วยหัวใจ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นศิลปินท่านไหนขึ้นมาเป็นดนตรีอะไรขึ้นมา ทุกคนมีส่วนร่วมกันอย่างสนุกสนานนะครับ มีทั้งซึ้งมีทั้งมัน มีทั้งโอ้โหแบบโยกกันไม่หยุดนะครับ แล้วก็มีทั้งร้องตามกันทุกๆ เพลงได้ด้วย อันนี้เป็นบรรยากาศที่ผมอยากจะบอกว่า หาที่ไหนไม่ได้ครับ อยากจะให้มากันไม่อยากให้พลาดเลยนะครับสำหรับงาน Music Festival ดีๆ อย่างตรงนี้นาคาเฟสนะครับค่ำคืนนี้เป็นคืนที่ 2 นะครับ ซึ่งพวกเราพาเลสมาเล่นแต่ว่าวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะยังเป็นอีกหนึ่งคืนและเป็นคืนสุดท้ายนะครับ จริงๆ อยากจะบอกว่างานดีๆ อย่างนาคาเฟสเนี่ยต้องจัดมากกว่า 3 คืนด้วยซ้ำแต่ในปีนี้นะครับพรุ่งนี้คืนสุดท้ายเราจะมีศิลปินที่ทุกท่านรู้จักกันดี ไม่ว่าจะเป็นคุณแอมสวรักษ์นะครับ คุณกบทรงสิทธิ์นะครับ น้องปามี่นะครับ แล้วก็ยังจะมีวงของน้องโก้แซ็กซ์แมนของเรานะครับ รวมทั้งมีการแสดงบันเทิงต่างๆเนี่ยเต็มเพียบบนเวทีตั้งแต่หัวค่ำไปจนดึกเลย คืนสุดท้าย โอกาสสุดท้ายอย่าพลาดกันเด็ดขาดมามีความสุขร่วมกันที่นี่หาดคลองม่วงนะครับนาคาเฟสนะครับ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่ปุ๊อัญชลีนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของพี่ปุ๊กันสักนิดนึงว่าที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกระบี่นาคาเฟสในครั้งนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกว่าดีใจที่เขาเชิญให้มานะคะ แล้วก็เรามาเป็นวง The Palace แล้วก็ได้เจอ นักร้องนักดนตรีคุณภาพมากมายเลย แล้วก็รู้สึกว่าดีใจว่าคนที่นี่มีโอกาสได้มาฟังเพลงนะคะ ขอบคุณททท.ด้วยที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมา และพี่เชื่อว่ากระบี่เป็นจังหวัดที่ชอบมากอ่ะเป็นจังหวัดที่เคยคิดว่าแบบอยากมาอยู่ด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่าชอบเป็นคนชอบทะเล แล้วก็มักจะมาเที่ยวทุกปีนะคะแล้วก็ไม่เคยมาร้องเพลงแล้ว คือดีใจมากที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้ แล้วก็ได้อยู่ริมหาดเลยนะคะจัดแบบดีมากบรรยากาศดีมากอากาศก็ดีด้วย ทุกอย่างดีมากๆเลย ดีใจแทนคนที่นี่ด้วยนะคะที่มีงานอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วทำให้การท่องเที่ยวพี่เชื่อว่ามันก็จะทำให้ทุกคนแบบกระตือรือร้น แล้วก็อยากจะมาเที่ยวมาดูเห็นความสวยงามของที่นี่นะครับ
ค่ะเรียกว่าครั้งนี้พี่ปุ๊ได้มีโอกาสได้มาร้องเพลงที่กระบี่ครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ครั้งแรกเลยค่ะ
ค่ะ
เคยมาแต่งานแบบงานแต่งงานของหลานเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้เคยมาร้องแบบในที่ชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเรียกว่าชาวจังหวัดกระบี่ก็รอคอยพี่ปุ๊
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็วันนี้ยินดีต้อนรับพี่ปุ๊มากๆเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้การต้อนรับอย่างดีมากๆเลย
เป็นกำลังใจให้พี่ปุ๊ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เสน่ห์เมืองเสน่ห์กระบี่นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากพี่จี๊ดนะคะ ซึ่งใครที่เป็นแฟนๆของ Royal Sprite นะคะ ก็คงจะจำกันได้แล้วก็พี่จี๊ดแบบไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะหล่ออย่างไรน่ารักอย่างไร entertain ดีอย่างไรก็จะอย่างนั้นตลอดนะคะเดี๋ยวได้ไปฟังเสียงจริงตัวจริงของพี่จี๊ดค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็คุณผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ชาวกระบี่ค่ะ
ที่ชมรายการอยู่ ผมสุนทรสุจริตชันนักร้องนำจาก Royal Sprite และตอนนี้มารวมกันเป็นวง The Palace ก็มาสนุกสนานกันมากเลยครับวันนี้โอ้โหเนี่ยจะคุยเป็นจังหวะแล้วเนี่ยครับ <laughs> มีความสุขนะครับ ยินดีด้วยกับคนกระบี่ที่มี ทรัพยากร
ค่ะ
ที่งดงาม ทั้งคนสวย ทั้งเมืองสวย เรื่องราวของอาหารและบรรยากาศอะไรต่างๆเนี่ยมันสุดยอดเลยนะครับ ผมก็มีโอกาสได้ไปมาทุกที่เลยนะครับ ชื่นชมกระบี่มากเลย แล้วก็อยากจะบอกว่า ที่เนี่ยมีเสน่ห์มากๆเลย ขอให้มีกำลังใจแล้วก็มีสื่อมวลชนดีๆอย่างนี้นะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ก็จะแบบว่ามันจะเผยแพร่ไปได้มากมาย และผมก็จะมีส่วนที่เผยแพร่ได้ที่ไหนก็จะไปเล่าให้ฟังว่ามันสนุกสนานอย่างนี้มากๆเลย ขอบพระคุณและเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา The Palace ต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ
สนุกสนานมากนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกๆท่านที่ได้ติดตามเรามานะคะ ตลอดทั้ง 2 วันที่ผ่านมาค่ะ รายงานข่าวโดยทีมข่าว Krabi Mediagroup
เกิดกับชีวิตของคนเมื่อยามสุขล้นจนใจมันอย่างนี้ ก็คงเปรียบเลยกับฤดู ดวงดาวอยู่ที่แสนสดใส แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจจะจนทุกข์เดินพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายต่ออะไรที่เราต้องเจอทุกฤดูมาเลยอดทนเวลาที่ อย่างน้อยทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อเวลาที่ฟ้าจะ ฟ้าคงสว่างทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เรารอ ทุกคนโอเคอยู่ไหม คนมีความสุขอยู่ไหนส่งเสียงมาหน่อยแล้ว